มาถึงประเด็นร้อนต่อไปนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็มีคนสอบถามผมนะฮะ อาจารย์นพร อาจารย์ฉีดวัคซีนอยู่บ่ว่าท่าน คุมบ้านเฮาเพิ่นบ่ฉีดได้ว่าท่านเพิ่นย้านว่าท่าน แล้วผมเองก็ไม่ ตอนนี้พูดง่ายผมเองก็กังวลใจนะฮะกังวลใจกับเรื่องราวของการฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเองท่านก็ส่งข้อมูลมาบอกว่าให้ช่วยรณรงค์นะครับให้คุณนพรช่วยประสานประชาสัมพันธ์ให้หน่อยอยากจะให้พี่น้องป้องปายเรานะครับได้ ฉีดวัคซีน ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันน้อยกว่ากับโอกาสที่จะติดเชื้อ Covid-19 นะครับซึ่งมันจะถ้าเปิดติดแล้วมีอันตรายมากกว่าด้วยนะครับ ผลข้างเคียงมีแต่ว่าน้อยมากในแสนคนนี้อาจจะมีสัก1คนนะครับที่มีผลข้างเคียงถือว่าน้อยมาก ทีนี้เวลาเป็นข่าวก็คือเป็นข่าวเฉพาะไอ้1คนที่ติดนี่แหละครับคนที่มีปัญหานี่แหละครับส่วนอีกคน 99,999 คน <laughs> คนที่เขาไม่ติดในคนที่ไม่มีผลข้างเคียงนี่ครับไม่เป็นข่าวครับ วันนี้นะครับผมก็เลยใคร่ขอนำเสนอนะครับเป็นข่าวที่ทางด้านคุณหมอเขาก็ยืนยันนะครับยืนยันเรื่องนี้ครับ แนะพี่น้องประชาชนควรฉีดวัคซีนอย่างยิ่งครับโอกาสป่วยโควิดสูงกว่าการเกิดผลข้างเคียงหลายเท่าตัวครับ นี่เป็นทางด้านจากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับเขาก็ยืนยันมาเป็นอย่างนี้ครับเราไปดูกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับนาย ศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรคนนี้เขาเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็คงจะสามารถการันตีได้นะครับศิริราชพยาบาลนะครับได้มีการร่วมสนทนาผ่านโทรศัพท์ในรายการคนเคาะข่าวออกอากาศทางด้านสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง News One ในหัวข้อเคลียร์ข้อสงสัยก่อนฉีดวัคซีนโควิดครับ โดยทางท่านศาสตราจารย์นายแพทย์มานพก็กล่าวว่า ยังไม่มีการฉีดวัคซีน Covid-19 ถึงระดับที่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ มีบางประเทศที่ใกล้เคียงก็คืออิสราเอลและก็อังกฤษนะครับ แต่ก็เห็นได้ชัดเจนในประเทศที่ฉีดเป็นวงกว้างยอดติดเชื้อรายใหม่ลดลงฮวบฮาบมากผู้ป่วยหนักก็ลดลงครับ ส่วนเรื่องประสิทธิภาพนะครับ <coughs> วัคซีนทุกตัวนะครับผ่านการศึกษาจากมนุษย์มาเยอะมากครับ รวมๆแล้วนี่วัคซีนเจ้าใหญ่ๆทั้งหมดครับมีอาสาสมัครน่าจะใกล้ประมาณ 200,000 คน ศึกษาวงกว้างๆมาก <coughs> เพราะฉะนั้นความปลอดภัยสูงครับ วัคซีนบางชนิดครับแสดงประสิทธิภาพที่สูงกว่าอย่างเช่นไฟเซอร์และก็โมเดอร์นาที่รองลงมาก็ได้แก่อย่างเช่นแอสตราเซเนกาครับที่จะนำมาฉีดในที่เมืองไทยเรานะครับแล้วก็มีจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ก็คือตัวซิโนแวคครับ สำหรับวัคซีนไฟเซอร์และก็โมเดอร์นานะครับมันจะมีประสิทธิภาพสูงมากเกินกว่า 90% การใช้ในอิสราเอลกับคนเกิน 5 ล้านคนนะครับประสิทธิภาพไม่ได้ลดลงเลยครับอย่างใกล้เคียง 90% ยืนยันว่าประสิทธิภาพวัคซีนตัวนี้สูงจริงครับแหมไฟเซอร์นี่เป็นคนที่ผลิตยาไวอาก้านะครับ ที่รักษาคนที่หมดสมรรถภาพนะครับขนาดมะเขือเผาออดแตะแซะนี่ครับพอกินไวอาก้าเข้าไปยังเนี่ยกระดีกระเดาอยู่ครับผมแสดงว่าของเขาต้องดีจริงแล้วครับขนาดมะเขือเผา <laughs> จะตายอยู่รอมรอนะครับพอเจอไวอาก้าเข้าไปยังแหมคึกคักเลยครับ นับภาษาอะไรวัคซีนโควิด -19 นะครับ <laughs> บางคนก็พูดขนาดนั้นเลยนะ เขายอมรับว่าวัคซีนของตัวไฟเซอร์นะครับคือสูงจริง ส่วนตัวแอสตราเซเนกาครับช่วงแรกใช้ในอังกฤษนี้ประมาณ 62% ครับ และก็หลังจากฉีดอย่างกว้างขวางในยุโรปกันหลายสิบล้านคนประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ 87% ครับ ในขณะที่ทางด้านซิโนแวคครับตัวเลขไม่ค่อยดีนักครับในบราซิลนะครับประมาณ 50% และก็ในชิลีมีประสิทธิภาพไปถึงประมาณ 67% ครับการใช้จริงในวงกว้างข้อมูลที่ ได้อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยแต่ก็ยอมรับว่าประสิทธิภาพก็ประมาณนี้นะครับก็คืออยู่ที่บราซิลนี่ 50% อยู่ที่ชิลีนี้ประมาณ 67% ตีซะว่าก็ประมาณ ประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ 60-65% ครับเนี่ยตัวนี้คือตัวซิโนแวคครับ ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์มานพเองก็กล่าวถึงผลข้างเคียงว่าภาพรวมนะครับของการฉีดวัคซีนผ่านการทดสอบในอาสาสมัครจำนวนมากปลอดภัยสูงมากครับ อย่างไรก็ตามนะครับผลข้างเคียงบางอย่างที่ไม่เคยเห็น อาจจะเริ่มเห็นตอนใช้อย่างจริงกับคนหลักล้านครับ วัคซีนทุกตัวครับ ไม่ได้มีผลข้างเคียงแต่ที่กังวลก็คือผลข้างเคียงที่ คือพูดง่ายว่าวัคซีนทุกตัวครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีผลข้างเคียงนะครับอาจจะมีผลข้างเคียงแต่ที่น่ากังวลมากคือผลข้างเคียงที่รุนแรงครับและก็จากข้อมูลที่ใช้จริงนะครับทั้งไฟเซอร์โมเดอร์นาและก็ตัวแอสตราเซเนกาครับผลข้างเคียงรุนแรงน้อยมากครับพูดง่ายๆว่าเมื่อกี้บอกว่า 100,000 มี 1 คนครับบอกว่าจริงๆแล้ว 300,000 ถึง 400,000 จะมีผลข้างเคียงที่รุนแรงมากเพียงแค่ 1 คนเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าโอกาสถูกรางวัลที่ 2ลอตเตอรี่นะครับยังมีมากกว่าอีกครับ รางวัลที่ 2 ยังมีโอกาสถูกมากกว่าอีกลองคิดดูว่าจะ ผลข้างเคียงนี้คือน้อยจริงๆโอกาสเกิดขึ้นน้อยจริงๆนะครับ และแต่ละยี่ห้อนะครับผลข้างเคียงก็ไม่เหมือนกันด้วยครับ ตัวไฟเซอร์โมเดอร์นานี่คล้ายกับคนแพ้อาหารรุนแรงครับมักเกิดหลังฉีดภายในเวลา 30 นาทีแรกครับ จึงต้องให้นั่งพักหลังฉีดเพื่อรอดูอาการโดยแพทย์คอยดูแลอยู่ครับส่วนตัวแอสตราเซเนกาครับจะเกิดลิ่มเลือด มีเหมือนกันครับแต่ว่า 300,000 คนนี่จะมีโอกาสเกิดเพียงแค่1คนครับแล้วตอนนี้ก็รู้วิธีรักษาครับมีวิธีการสังเกตแล้วส่วนใหญ่จะเกิดกับ คนอายุไม่มากครับ อายุเกิน50ปีนี่อย่างคุณนพรนี่นะแทบไม่เจอเลยคุณนพรยังอยากอุจจาระขึ้นหัวนะกลัวจนขี้ขึ้นหัวเชียวนะครับ ถ้าเผื่ออายุเกิน50ปีนี้โอกาสจะเกิดขึ้นนี่แทบไม่มีเลยเหมือนกันครับ ตัวซีโนแวคข้อมูลยังน้อยเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับในไทยเองก็มีการเก็บข้อมูลอยู่นะครับโดยข้อมูลเบื้องต้น <coughs> เกิดผลข้างเคียง หายเป็นปกติภายในเวลาไม่เกิน3วัน ต้องติดตามอย่าตระหนกอย่าทำตัวเป็นเตี้ยตื่นตดกระต่ายตื่นตูมครับ ส่วนในกรณีของ เชื้อกลายพันธุ์นะครับทางท่านศาสตราจารย์นายแพทย์มนุษย์ก็กล่าวว่าไทยที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อังกฤษครับ ซึ่งวัคซีนทุกตัวเอาอยู่ครับ แต่ก็เป็นห่วงบางสายพันธุ์ครับเกิดการดื้อ ต่อภูมิคุ้มกันเดิมครับ ซึ่งก็ต้องดูทีละตัวดูทีละตัวทีละตัวกันเลยนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์แอฟริกาใต้ข้อมูลพบว่าดื้อที่สุดแม่ ก็ลองคิดดูคนผิวสีเวลาวิ่งนี้อึดขนาดไหนครับเป็นนักมวยอึดขนาดไหนถ้าเผื่อเป็นวัคซีนถ้าเผื่อเป็นเชื้อมาจากแอฟริกาใต้ก็ยอมรับว่าเขาอึดจริงครับตามสายพันธุ์เขานะครับ อาจจะทำให้วัคซีนนี้มีผลแย่ลงมากครับ <coughs> อย่างตัวแอสตราเซเนกานะครับจาก 87% ครับใช้กับสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับอาจจะเหลือเพียงแค่ 10.14% ครับต้องเฝ้าระวังอย่าให้เข้ามาไทยได้ครับตัวสายพันธุ์แอฟริกาใต้นี่ครับและต้องรีบฉีดวัคซีนในวงกว้างครับ สำหรับผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังครับควรฉีดอย่างยิ่งคุณพรเอ้ยนะครับผมนี่ เป็นทั้งผู้สูงอายุและก็มีโรคประจำตัวด้วยครับควรฉีดอย่างยิ่ง วัคซีนโควิดศึกษาในอาสาสมัครมาเยอะมากอย่ากังวลใจคุณพร มากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับแล้วก็ดูจากการระบาดในตอนนี้นะโอกาสที่คนไทยจะติดโควิด -19 ป่วยหนักและก็เสียชีวิตนี่สูงกว่าโอกาสจะเกิดผลข้างเคียงอย่างร้ายแรงมากครับ โอกาสป่วยเกิดผลร้ายแรงมากนี่ 3-4 แสนคนโอกาสเกิดขึ้น1คนแต่ว่าใน 400,000 คนนี้โอกาสจะติดเชื้อโควิด -19 มีมากกว่าอีกครับผม มีมากกว่าอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าอุจจาระขึ้นหัวครับ พูดง่ายว่าฉีดวัคซีนแล้วคุ้มนะครับคุ้มมากกว่า มีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับปลอดภัยมากกว่าการที่ไม่ฉีดครับหลายเท่าตัว คนที่มีโรคประจำตัวนะครับไม่แนะนำให้หยุดยาครับ สามารถที่จะฉีดได้ไม่มีข้อห้ามใดๆครับ แต่อย่าเพิ่งเจ็บป่วยนะพักฟื้นให้หายดีก่อนค่อยฉีดนะครับไม่เช่นนั้นอาจจะมีผลแทรกซ้อนจะแยกอาการออกจากอาการป่วยเดิมได้ยากครับ ส่วนคนที่เป็นมะเร็งนะครับอยู่ในช่วงของเคมีบำบัดอาจจะมีภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะควรเลี่ยงช่วงที่ภูมิคุ้มกันต่ำอยู่ครับและก็วัคซีนนี้จะเป็นการกระตุ้นภูมิได้ไม่ค่อยดีนักครับแต่ก็ควรฉีดอยู่ดีนั่นแหละ หมอจะเลือกตัวที่เหมาะสมให้นะครับสำคัญคือไม่ควรเบี้ยว ถ้าเผื่อนัด2เข็มต้องฉีด2เข็มไม่ใช่ว่า ฉีดเข็มเดียวแล้วหายเงียบไปเลยครับนะครับหายหัวไปเลยแบบนี้คือไม่ควรครับไม่ควรทำ สำหรับผู้ป่วยโรค หลอดเลือดสมองไม่ต้องกังวล เป็นโรคที่กลไกการเกิดไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดลิ่มเลือดจากวัคซีนและก็โรคพวกนี้เกือบทั้งหมดเป็นผู้สูงอายุครับกลุ่มนี้จะได้รับแอสตราเซเนกาก็จะไม่มีผลข้างเคียงแบบที่ได้ยินจากซิโนแวคครับนะฮะและก็ปัญหาลิ่มเลือดแทบไม่เจอเลยในผู้สูงอายุโอ้ยคุณนพรอย่ากลัวนะอย่ากลัวไปฉีดเถอะคุณนพร นะครับอายุมากแล้วนะครับ <laughs> มีโรคประจำตัวด้วยไม่มีปัญหาเขาฉีดนี่เขาฉีดตัวเอสตราเซเนกาให้ไม่ใช่ซิโนแวคนะครับ และโอกาส ผลข้างเคียงร้ายแรงนี่ 400,000 คนโอกาสขึ้นเพียงแค่1คน แม่ โอกาสถูกลอตเตอรี่ยังมีมากกว่าอีกเหมือนกันครับผม <laughs> อ้าวนี่ก็เป็นคำ จากทางด้านคุณหมอนะฮะจากทางด้านศิริราชพยาบาลนะครับท่านก็ยืนยันและก็ทางด้านคุณหมอสุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธรนะครับซึ่งก็เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเองก็ส่งข้อความมาหาผมนะครับบอกว่าคุณนพรช่วยพูดออกอากาศให้หน่อยนะครับว่า <laughs> ผลข้างเคียงมีน้อยฉีดเถอะนะครับอย่ากลัวนะครับอย่ากลัว ผมเองก็พูดตามตรงนะผมเองก็ลังเลใจอายุเราก็มากแล้วนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยเกรงว่าจะเกิดผลข้างเคียงพอดูอย่างนี้แล้วก็สบายใจครับก็คงจะไปลงทะเบียนหมอพร้อมแล้วครับตอนนี้ครับผมสบายใจแล้วนะครับส่วนคนในซอยผมนะ คนในซอยผมก็ <laughs> เป็นในคุณพรฉีดเยอะบ่ท่านเบิร์ดซอยห้าบ่ฉีดได้บ่ท่าน <laughs> อ้าวถ้าเผื่อฟังรายการอยู่นะฮะยืนยันแล้วคุณหมอเขายืนยันโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากครับผลข้างเคียงที่ร้ายแรงนะครับมีเพียงแค่ 1% ครับ <laughs> ก็ต้องเชื่อหมอแล้วนะฮะก็ต้องเชื่อหมอครับระหว่างการฉีดกับไม่ฉีดนะครับการฉีดหน้าดีกว่าการไม่ฉีดอย่างมากทีเดียวครับยืนยันว่าดีกว่าจริงๆนะครับผมเองก็ต้องตัดสินใจนะครับเพราะว่าเราก็เชิญชวนคนอื่นเขาไปฉีดแล้วตัวเองไม่ฉีดมันจะดูกระไรอยู่นะอ้าวเดี๋ยวผมก็ไปลงทะเบียนหมอพร้อมนะครับเดี๋ยวคงจะต้องเริ่มฉีดต่อไปเพราะว่าหมอเองก็ยืนยันว่าเขาจะฉีดก็คือตัวเอสตราเซเนกาให้แก่เราไม่ใช่ว่าตัวซิโนแวคครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับไปที่ทางด้าน เจริญทรัพย์โมเดิร์นครับเป็นโครงการ2ต่อเนื่องจากเจริญทรัพย์โมเดิร์น1นะครับซึ่ง อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับทั้งหมด125หลังตอนนี้มีคนจับจองไปแล้ว 80-90% ธนคุณเกียรติเองก็เลยมาต่อยอดสร้างเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์น2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพรานะครับทั้งหมด25หลังด้วยกัน และก็เป็นโครงการที่ต่อเนื่องแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดหนึ่งหลังคาเป็นทรงปัญญานะครับเพราะว่าจากโครงการหนึ่งนี้มีคนจับจองมากกลายเป็นทรงปัญญาครับนะ แต่ว่าเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันและก็ก่อสร้างเป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริงบ้านทุกหลังถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับแต่ว่ามีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับขนาดบ้านผมนี่2ชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มเลยนะครับ วงกบประตูใช้ไม้แขวนครับมีระบบของการกำจัดปลวก แบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีแล้วก็มีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังครับ พื้นบ้านใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพนะครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศนะครับชุดซิงครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อท่านสนใจติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 ท่านที่รับราชการมานะครับอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอพอเกษียณแล้วนี่ลูกเต้าก็เรียนจบมีงานทำอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดหมดแล้วครับกลับมาอยู่บ้านเรานะครับเลือกบ้านหลังไม่ใหญ่นักครับแต่ว่าสะดวกครับไปมาก็สะดวกด้วยเลือกนี่ครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์นครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนี่ผมถือว่าเหลือเฟือเลยครับติดต่อไปเลยนะครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็แนะนำไปที่ทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับแรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันเพราะว่าเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ 3.0 นี้ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ครับให้แรงม้า 350 แรงม้า ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคปกระบะ4ประตูกระบะยกสูง แล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ด้วย ในขณะเดียวกันทางด้าน Isuzu เขาก็เติมเต็มนะครับนำเอาตัว All New Mu X ตัวใหม่ครับ นะฮะทั้งหมด 6 เฉดสีมาลงที่นี่ด้วยครับ คุณสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกขับได้นะครับ ทั้งหมดนะฮะ <coughs> ทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีด ผมไปทดสอบมาแล้วครับ ยอมรับว่าขับได้นุ่มนวลครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำเย็น และก็บุญทริกครับ นะฮะขอให้เป็น Isuzu ครับ ไปได้เลยครับ ขอบคุณนะฮะ ถ้าเผื่อใครที่จะไปร่วมซื้อร่วมทดสอบครับ